สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ชุดลิเกทรงเครื่อง
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องชุดลิเกทรงเครื่อง เครื่องแต่งกายของลิเกมีลักษณะเฉพาะซึ่งต่างไปจากละครรำ เครื่องแต่งกายของผู้แสดงชายมีแบบแผนที่ชัดเจนกว่าผู้แสดงหญิง แบ่งได้เป็น3ประเภทคือ ชุดลิเกทรงเครื่อง ชุดลิเกลูกบท และชุดลิเกเพชร ชุดลิเกทรงเครื่องเป็นรูปแบบการแต่งกายของลิเกแบบเดิม เริ่มในสมัยรัชกาลที่ 5 เลียนแบบการแต่งกายของข้าราชสำนักในยุคนั้น ชุดลิเกลูกบทเป็นชุดเครื่องแต่งกายลำลองของคนไทยสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2นิยมแต่งในการแสดงเพลงพื้นบ้าน และชุดลิเกเพชรเป็นชุดที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2โดยการนำเพชรซีกและแถบเพชรมาประดับเครื่องแต่งกายชุดลิเกลูกบทสวมเสื้อกั๊กทับเสื้อตัวเดิมให้ดูหรูหราขึ้นท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th